เอ่ออันนี้เป็น หลังเกมจบเกมนะครับ อันนี้นักเตะคิชิที่ไม่มีชื่อครับผม ยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ อันนี้นักเตะคิชิมาขอบคุณทีมเชียงรายครับ นี่มาตบมือให้กันด้วยครับ อ่านี่ก็เดี๋ยวนักเตะเชียงรายจะเดินไปขอบคุณ ขอบคุณแฟนบอลนะฮะ อันนี้ก็สัมภาษณ์โค้ชของคิชิครับที่ได้รับ ชัยชนะในวันนี้ครับผม ครับนี่ทีมคิชิครับผมมา มาจับมือกับโค้ชของเชียงรายครับเอเมอร์สันเปเรล่าครับผม โอ้เดยานดีใจใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี้ อืม อ๋อโอเคครับโอเค